Coachella! Are you ready for tonight? Let me hear you fucking scream!
เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตำนาน K-POP ที่จะถูกกล่าวขานจากรุ่นสู่รุ่น กับการแสดงบนเวที Coachella ของสี่สาว Blackpink เกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งของโลก ที่สั่นสะเทือนเวทีในฐานะ headliner ของ Coachella ในปี 2023 พวกเธอไม่ได้สร้างแค่ความประทับใจจากโชว์บนเวที แต่ยังได้ปลุกกระแส K-POP บนเวทีระดับโลกทำให้สายตาจากทั่วโลกหันมาจับจ้องมองพวกเธอและวงการ K-POP รวมถึงปลุกความฝันและสร้างโอกาสแห่งความเป็นไปได้ให้เหล่าศิลปิน K-POP ที่อยากจะขึ้นเวทีหนึ่งในเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Coachella แต่เคยสงสัยไหมว่าจริงๆแล้วงาน Coachella คืออะไร และทำไมเหล่าศิลปิน K-POP หลายๆวงถึงมีความฝันอยากจะขึ้นเวทีนี้สักครั้งในชีวิต รวมถึงมีศิลปิน K-POP วงไหนกันบ้าง ที่ได้ขึ้นไปชิมลางบนเวทีระดับโลกแห่งนี้ไปแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานั้น ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยรับชมคอนเทนต์ของผมมาตลอด เพราะว่าตอนนี้ช่อง Thumbster ได้เดินทางมาถึง 50,000 sub แล้วครับ และเมื่อบรรลุเป้าหมายเดิมที่ตั้งใจไว้ คนเราก็ต้องมีเป้าหมายใหม่ ซึ่งต่อไปก็คือ 100,000 sub เพื่อที่จะได้รับปุ่มเงินนั่นเอง ซึ่งทุกคนที่ดูวิดีโอตัวนี้ก็สามารถช่วยผมได้ ด้วยการกดปุ่ม subscribe ช่อง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆ กันเยอะๆนะครับ Coachella ที่ย่อมาจากชื่อเต็มๆว่า Coachella Valley Music and Art Festival เป็นเทศกาลดนตรีและศิลปะที่จัดขึ้นทุกปีในเมืองอินดิโอ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา และเริ่มต้นจัดครั้งแรกในปี 1999 นั่นหมายความว่าจนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลากว่า 25 ปีแล้วนั่นเองครับ โดยก็เป็นเทศกาลดนตรีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะเป็นงานที่จัดในช่วงหน้าร้อน มาพร้อมกับบรรยากาศทะเลทราย ท้องฟ้า แดดจ้า และต้นปาล์ม แม้ปีแรกๆของการจัดงาน Coachella จะมีช่วงเวลาที่ลุ่มๆดอนๆ หยุดจัดงานไป 1 ปีบ้าง จัดแค่ 1 วัน 2 วัน หรือ 3 วันบ้าง แต่สุดท้าย Coachella ก็ค่อยๆ ลงหลักปักฐาน และได้ขยายระยะเวลาการจัดงานจนกลายเป็นรูปแบบปัจจุบันในปี 2012 คือจัดงาน 6 วันในช่วง 2 สุดสัปดาห์ติดต่อกัน ปัจจุบัน Coachella เป็นหนึ่งในเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก โดยก็เป็นเทศกาลดนตรีที่มีผู้เข้าร่วมมากที่สุด และทำรายได้มากที่สุดในอเมริกา อย่างในปี 2024 มีผู้เข้าร่วมงานกว่าวันละ 125,000 ตลอดเทศกาลเลยทีเดียว จุดเด่นของ Coachella คือ นอกจากบรรยากาศที่แตกต่างกับเทศกาลดนตรีอื่นๆแล้ว Coachella เป็นเทศกาลดนตรีที่มีความหลากหลายสูง มีหมดไม่ว่าจะเป็นแนวเพลง EDM ร็อก ป๊อป อินดี้ หรืออื่นๆอีกมากมายที่ให้เฉดสีทางดนตรีใหม่กับคนฟัง และผู้จัดก็ยังพยายามไม่เชิญศิลปินขึ้นแสดงซ้ำ พยายามเฟ้นหาศิลปินใหม่ๆที่น่าสนใจ ทั้งศิลปินเบอร์เล็ก ศิลปินเบอร์กลาง และศิลปินเบอร์ใหญ่ ไปจนถึงเชิญศิลปินให้กลับมา reunion กันอีกครั้งบนเวที เพื่อให้เทศกาลสดใหม่สำหรับคนดูอยู่ตลอดทำให้ Coachella กลายเป็นเวทีกำหนดเทรนด์ดนตรี ศิลปะ และแฟชั่นใหม่ๆ และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ศิลปินหน้าใหม่หลายคนกลายเป็นที่รู้จัก อีกอย่างคือ Coachella ยังสั่งสมชื่อเสียงในการเลือกและเชิญศิลปินระดับโลกมาแสดงในตำแหน่ง headliner มาอย่างยาวนาน และศิลปินเหล่านั้นก็ดึงดูดผู้คนนับแสนมาเยือน จึงไม่แปลกที่ศิลปินมากมายมีความฝันอยากจะเป็น headliner ของ Coachella สักครั้งในชีวิต ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เหล่าศิลปิน K-POP ที่ปัจจุบันหลาย ๆ วงมีฐานแฟนเพลงระดับโลก จะอยากพิสูจน์ความสามารถในการแสดงสดบนเวที Coachella เพราะเทศกาลดนตรีนี้จะช่วยเปิดการมองเห็นและสร้างเครดิตให้พวกเขาและเธอบนเวทีระดับโลกทำให้วงสามารถเข้าถึงผู้ฟังที่ใหญ่ขึ้นและแตกต่างจากเดิม โดยเฉพาะผู้ฟังจากซีกโลกตะวันตกที่กลายมาเป็นหมุดหมายใหม่ของวงการ K-POP ในปัจจุบัน ที่ต้องการขยายฐานไปสู่ผู้ฟังที่มีกำลังซื้อสูงอย่างในอเมริกาและยุโรป นอกจากนั้น เทศกาลดนตรียังเป็นจุดเชื่อมต่อความสัมพันธ์ของศิลปินและค่ายเพลง เปิดโอกาสในการทำงานร่วมกับศิลปินและทีมงานระดับโลกคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงร่วมกัน การร่วม collab หรือรวมไปถึงการออกทัวร์นั่นเอง อีกประเด็นก็คือ หากศิลปินสามารถประสบความสำเร็จในการแสดงบนเวที Coachella ก็ถือเป็นการพิสูจน์ความสามารถของวง และเป็นปัจจัยสำคัญในการจุดพลุต่อยอดกระแส เพราะ Coachella เป็นเวทีที่ได้รับความสนใจจากสื่อและอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกมากมาย ในฐานะตัวแทนของ K-POP การขึ้นแสดงบนเทศกาลดนตรีระดับโลก ยิ่งทำให้ศิลปินเกาหลีสามารถโปรโมทวัฒนธรรม K-POP ไปทั่วโลกได้อีกด้วย มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า และ Coachella ล่ะได้อะไร ตัวงาน Coachella เองก็ได้ line up ที่หลากหลายมากขึ้น ได้เข้าถึงฐานแฟน K-POP ที่มีอยู่ทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่ม Gen Y และ Gen Z ที่เป็นฐานแฟนหลักของ K-POP นอกจากนั้นก็ยังได้รับความสนใจจากสื่อ และทำให้ Coachella ถูกพูดถึงบนโซเชียลมีเดียมากขึ้น จึงไม่แปลกที่ Coachella จะเลือกศิลปิน K-POP มาเป็น line up อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ทีนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่าศิลปิน K-POP วงไหนเคยขึ้น Coachella กันมาแล้วบ้าง ก่อนที่เราจะไปที่เนื้อหาส่วนต่อไป ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ใต้วิดีโอให้กำลังใจ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆ กันเยอะๆนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ว่า จริงๆ แล้วศิลปินเกาหลีกลุ่มแรกที่เคยเหยียบบนเวทีเทศกาลดนตรี Coachella ก็คือวงที่มีนามว่า EE วงอิเล็กทรอนิกส์ที่มีศิลปินเป็นสองสามีภรรยาอย่างอีฮอนจุน และอียุนจอง ที่ถูกเชิญให้ขึ้นแสดงอย่างเต็มรูปแบบในปี 2011 โดยต่อจากศิลปินสายอิเล็กทรอนิกส์ศิลปินเกาหลีกลุ่มถัดไปที่ได้ขึ้น Coachella นั่นก็คือตัวแทนของวัฒนธรรม K-Hip อันแข็งแกร่งอย่าง Epik High ศิลปินฮิปฮอปผู้เป็นตำนานที่ยังมีชีวิตของวงการ K-Hip จากความสามารถในการทำเพลงและการแสดงสดอันทรงพลังของสมาชิกทั้ง 3 คนอย่างทาโบ มิทราจิน และดีเจทูคัสทำให้พวกเขาได้ขึ้นแสดงใน Coachella ครั้งแรกในปี 2016 และก็ไม่ทำให้ผู้ร่วมงานผิดหวัง แถมยังได้กลับมาแสดงอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิมในปี 2022 และทำให้พวกเขากลายเป็นศิลปินเกาหลีกลุ่มแรกที่ได้ขึ้นแสดงซ้ำเป็นครั้งที่ 2 บนเวทีนี้นั่นเอง ในปี 2019 นอกจากการขึ้นแสดงครั้งแรกของ Blackpink ก็ยังมีอีก 2 ศิลปินเกาหลีที่ถูกเชิญขึ้นในปีเดียวกัน วงแรกคือ Hawk O วงดนตรีอินดี้ร็อกที่ประกอบไปด้วยสมาชิก 4 คน โดยเป็นวงดนตรีอินดี้ที่มีชื่อเสียงทั้งในเกาหลีและในระดับโลก เพราะมีแนวเพลงที่แตกต่างและโดดเด่น และยังมีฝีมือในการแสดงสดอันยอดเยี่ยมอีกด้วย ส่วนอีกหนึ่งวงที่ได้ขึ้นแสดงในปีเดียวกัน ก็คือ JUMBININE วงดนตรีโพสต์ร็อกเกาหลีที่มีสมาชิก 5 คน และมีชื่อเสียงจากการผสมผสานเครื่องดนตรีร็อกเข้ากับเครื่องดนตรีพื้นบ้านเกาหลีนั่นเอง ส่วนในปีเดียวกันกับการขึ้นแสดงครั้งที่ 2 ของ Epik High นั้น ก็มีอีกหนึ่งศิลปินระดับตำนานของวงการ K-POP ได้ขึ้นแสดงบน Coachella ด้วยเช่นกัน เมื่อ CL แห่ง 2NE1 ได้เรียกสมาชิกอีก 3 คนอย่างดาร่า มินจี และพาร์คบอม ขึ้นมาแสดง I Am the Best สร้างความตื่นเต้นและตื้นตันให้กับแฟนๆ ที่ไม่ได้เห็นพวกเธอแสดงร่วมกันมาเป็นเวลานานกว่า 6 ปี หลังจากที่ประกาศยุบวง และแน่นอนว่าโชว์ของพวกเธอก็ยังเต็มไปด้วยพลังเหมือนกับที่เคย และอีกหนึ่งศิลปินที่ไม่พูดถึงไม่ได้บนเวที Coachella ก็คือ aespa ที่ขึ้นแสดงในปี 2022 ซึ่งในตอนนั้นพวกเธอก็ยังเป็นศิลปินหน้าใหม่ของวงการ K-POP ที่เดบิวต์วงในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด -19 ในปี 2020 และแทบไม่มีโอกาสขึ้นแสดงสดในงานใหญ่ๆต่อหน้าแฟนๆ มาก่อนเลย แต่เพราะพลังในการร้องและเต้น รวมถึงคอนเซปต์ที่โดดเด่น จึงทำให้พวกเธอได้รับเชิญขึ้นแสดงบนเวที Coachella และแม้ว่าพวกเธอจะยังไม่คุ้นเคยกับฝูงชนและการ hype คนดูในการแสดงสด แต่ทั้งสี่สาวอย่างคาริน่า วินเทอร์ หนิงหนิง และจีเซล ก็ได้โชว์พลังเสียงอันแข็งแกร่งของพวกเธอให้ผู้ฟังได้ชม 88 Rising คือค่ายเพลงสัญชาติอเมริกันที่ศิลปินส่วนใหญ่เป็นเอเชียนอเมริกัน และมีเป้าหมายต้องการโปรโมทศิลปินเอเชียไปในระดับโลกทำให้งานในปี 2022 จึงมีศิลปินเกาหลีหลายคนถูกเชิญขึ้นเวที Coachella ไม่ว่าจะเป็นบีบี นักร้อง แรปเปอร์ นักแต่งเพลง และนักแสดงชาวเกาหลีใต้ แถมยังได้ยุนมิแร แรปเปอร์มือเก่าอีกคน มาขึ้นเวทีเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเธออีกด้วย รวมไปถึงแจ็คสันหวัง สมาชิก GOT7 ที่กลายเป็นศิลปินชาวจีนคนแรก ที่ได้ขึ้นแสดงบนเวทีหลักของ Coachella ในปี 2022 และยังกลายเป็นชาวจีนคนแรกที่ได้ขึ้นแสดงอีกครั้ง หลังจากถูกเชิญให้ขึ้นแสดงในปีถัดมา และอย่างที่กล่าวถึงกันไปตอนต้นคลิป ถ้าพูดถึงตำนาน K-POP บนเวที Coachella มันก็คงจะเป็นวงอื่นไปไม่ได้ นอกจากสี่สาว Blackpink ที่เหมือนกับเป็นภาพจำของ K-POP บนเวที Coachella ไปเสียแล้ว เพราะหลังจากที่เจนนี่ ลิซ่า โรเซ่ และจีซู ได้ขึ้นแสดงบนเวที Coachella ครั้งแรกในปี 2019 พลังและความสามารถของ Blackpink ก็ได้กลายเป็นที่ประจักษ์ในระดับโลก และในอีก 4 ปีต่อมา พวกเธอก็ถูกเชิญขึ้นเวที Coachella อีกครั้งในฐานะของ headliner ทำให้พวกเธอกลายเป็นศิลปิน K-POP กลุ่มแรกที่เป็น headliner ของ Coachella และพวกเธอก็ไม่ทำให้ผิดหวัง พิสูจน์ให้คนทั่วโลกรู้ว่าทำไมพวกเธอถึงเหมาะสมกับการเป็น headliner และปักหมุดทำให้ Pinkchella กลายเป็นตำนานของวงการ K-POP จนถึงปัจจุบัน โดยในปี 2023 นี้ก็ยังมีศิลปินเกาหลีที่ได้ขึ้นแสดงบนเวที Coachella อีก 2 กลุ่ม นั่นคือ 2 สมาชิกของกลุ่มศิลปิน นักดนตรีเกาหลีใต้ผู้ run วงการ K-Hip อย่าง DPR ที่ย่อมาจาก Dream Perfect Regime อย่าง DPR Live และ DPR Ian นั่นเอง และอีกหนึ่งศิลปิน Alternative Rock ชาวเกาหลีอย่างโรเลนที่เป็นนักร้อง นักแต่งเพลง และโปรดิวเซอร์ภายใต้ The Black Label ที่เดบิวต์ในปี 2020 ก็ได้ขึ้นแสดงสดอีกด้วย และจากการแสดงของ Blackpink ในปี 2023 ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม ในปี 2024 ที่เพิ่งผ่านมานี้ เราจึงได้เห็นศิลปินเกาหลีถึง 3 วงบนเวที Coachella ไม่ว่าจะเป็น The Rose วงดนตรีที่ประกอบไปด้วยสมาชิก 4 คน อย่างแซม ลีโอ อีฮาจุน และอีเจฮยอง ที่ได้นำเพลงสุดเพราะของพวกเขามาชวนผู้ร่วมงานโยกตัวโยกหัวไปพร้อมๆกัน นอกจากนั้นอีกหนึ่งศิลปิน K-POP ที่ได้ขึ้นแสดงในปีนี้ก็คือ ATEEZ บอยกรุ๊ปจากค่าย KQ Entertainment 8หนุ่มจากค่ายเพลงเล็กๆ ที่ใช้ความสามารถและบทเพลงของพวกเขาสร้างชื่อเสียงในระดับโลก การแสดงบนเวที Coachella ของพวกเขาก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง จัดเต็มทั้งร้อง แรป เต้น มี prop และคอนเซ็ปต์ที่อัดแน่นตลอดทั้งโชว์ เรียกได้ว่าทำดีจนขนลุกเลยทีเดียว แต่ที่เป็นที่พูดถึงไม่น้อยไปกว่าใครในปีที่ผ่านมาก็คือ LE SSERAFIM เกิร์ลกรุ๊ปวงแรกจาก HYBE Labels ที่เพิ่งเดบิวต์ในปี 2022 โดยแม้ว่าพวกเธอจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในด้านเสียงร้องของการแสดงสดอยู่บ้าง แต่ในด้านจุดแข็งที่โดดเด่นมาตลอดของพวกเธออย่าง skill การเต้น ก็ยังคงพร้อมเพรียงและทรงพลังไม่มีเปลี่ยน และในสัปดาห์ที่ 2 ของการแสดง พวกเธอก็พยายามอย่างหนักที่จะส่งมอบคุณภาพการแสดงที่ดีขึ้น ให้กับแฟนๆที่มาร่วมงาน และผู้ชมที่รออยู่หน้าจอการถ่ายทอดสดทั่วโลกนั่นเอง เราคงเห็นแล้วว่าศิลปิน K-POP บนเวที Coachella ยังได้รับความสนใจอย่างสูงจากแฟนๆผู้ชมทั่วไปรวมไปถึงสื่อมวลชน จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเทศกาล Coachella ที่กลับมาจัดอีกครั้งหลังจากโควิด -19 มีศิลปิน K-POP ที่ถูกเชิญเข้าไปร่วมงานอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 และเป็นไปได้ว่าจะยังมีต่อไปในปีหน้าและปีต่อๆไปอย่างแน่นอนครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ